สวัสดีครับหมอแอร์นะครับ เคยไหมครับว่าเวลาเราไปแข่งกีฬาฮาล์ฟมาราธอนหรือมาราธอนเนี่ยครับ เราเนี่ยหัวใจเนี่ยแข็งแรงดีมากนะครับวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยหัวใจยังไม่เหนื่อยเลยแต่ปรากฏว่าขาหรือกล้ามเนื้อเนี่ยมันล้าก่อนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราพบบ่อยมากๆเลยนะครับเวลาเราจะไปทำเวลาในการวิ่งระยะไกลครับไม่ว่าจะเป็นตัวฮาล์ฟมาราธอนหรือมาราธอนเนี่ยมันต้องมีปัจจัยหลักๆในร่างกายเนี่ย2อย่างที่ต้องพร้อมไปด้วยกันนะครับอันที่1คือหัวใจต้องพร้อมนะครับอันที่2คือกล้ามเนื้อต้องพร้อมถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยไม่พร้อมนะครับทำให้เราไม่สามารถรีดศักยภาพออกมาได้เต็มที่แล้วก็ทำเวลาได้ไม่ดีครับวันนี้ผมจะมาเจาะลึกคุยให้ฟังจากประสบการณ์ตัวผมเองนะครับผมเท้าความก่อนนะครับก็สรุปว่า1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมทดลองตัวเองกับร่างกายเพื่อจะออกกำลังกายเพื่อจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้นนะครับมี VO2 max ที่สูงขึ้นตั้งต้นเลยเนี่ยเมื่อประมาณสักวันที่1พฤศจิกายนผมไปตรวจ CPET หรือ VO2 max นะครับผมได้ VO2 max อยู่ที่44ใช่ไหมครับแล้วก็ตัว aerobic threshold อยู่ที่ pace 6.15 anaerobic threshold อยู่ที่ pace 5.00 ครับพอครบ1เดือนครั้งสุดท้ายนะครับที่ผมไปตรวจคือผมไปตรวจเมื่อวานวันเสาร์เย็นวันเสาร์ก่อนที่จะไปแข่งตัวAmazing Half Marathon นะครับก็พบว่า VO2 max เนี่ยผมขึ้นมาประมาณ 49-50 นะครับคล้ายๆกับครั้งที่ 2 ที่ผม test เมื่อ 2 สัปดาห์นะครับแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือตัว Aerobic Threshold ของผมนะครับเป็นความเร็วที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ 6.15 ตอนนี้ Aerobic Threshold ผมอยู่ที่ 5.50 แล้วครับเช่นเดียวกันกับ anaerobic threshold นะครับที่จากเดิมผมอยู่ที่ pace 5.00 ใช่ไหมครับตอนนี้ตรวจได้ 4.37 แล้วนะครับพูดง่ายๆคือ VO2 max เนี่ยจาก 44 เนี่ยขึ้นมาเป็น 50 นะครับแล้วก็ VT1 หรือ aerobic threshold VT2 anaerobic threshold เนี่ย shift ไปด้านขวาหมดแสดงว่าร่างกายเนี่ยมีความฟิตมากขึ้นนอกจากนี้ตัว aerobic threshold ก็ shift มาด้านขวามากขึ้นแล้วก็ anaerobic threshold ก็ shift มาด้านขวามากขึ้นหรือพูดง่ายๆคือผมวิ่งที่ความหนักเท่าเดิมแต่วิ่งได้เร็วกว่าเดิมครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราตรวจ VO2 max เรียบร้อยแล้วนะครับเรารู้ค่า aerobic threshold รู้ค่า anaerobic threshold นะครับเราสามารถคำนวณ race predict ได้คร่าวๆว่า 10K เนี่ยเราวิ่งได้จบ PB เท่าไหร่ Half Marathon วิ่งได้เท่าไหร่แล้วก็ตัวมาราธอนเนี่ยวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผมคำนวณคร่าวๆ threshold pace ผมอยู่ที่ 4.37 ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผมสามารถวิ่ง Half Marathon ได้ประมาณ1ชั่วโมง42นาทีอันนี้แบบเร็วที่สุดที่สามารถทำได้นะครับแต่ว่าพอไปแข่งจริงๆนะครับพบว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นครับผมจบ Half Marathon ที่1ชั่วโมง53นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังว่าทำไมมันถึงมาวิ่ง 1.42 ตามที่เขาเรียกว่า race prediction เนี่ยจาก CPET มันทำไม่ได้ตามนั้นนะครับช่วงตั้งแต่1พฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังจากผมตรวจ VO2 max ไปครับได้ 44 ผมก็ซ้อม สัดส่วนเนี่ยก็คือเป็น 80-20 นะครับก็คือเป็นแอโรบิก 80% อีก 20% เป็น anaerobic ใช้ตัวโปรแกรมของ 20% เนี่ยเป็นตัว Norwegian Protocol ที่เหลือก็เก็บ base หมดแต่ว่าไอ้ base รวมๆที่ผมเก็บก็ได้ประมาณสัก 30 ถึง 32 กิโลต่อสัปดาห์ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับแล้วก็เล่น strength training ประมาณสัก 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับก็ร่างกายก็แข็งแรงดีนะครับความฟิตสูงขึ้นจาก 44 เป็น 50 อย่างที่บอกแล้วนะครับ VT1 VT2 shift มาด้านขวาหมดเลยแสดงว่าหัวใจเนี่ยมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับการบีบตัวหัวใจทำงานได้ดีขึ้นความฟิตเราก็เลยเพิ่มขึ้นครับวันเสาร์ผมตรวจ VO2 Max ก่อนที่จะไปแข่งใช่ไหมครับผมตรวจประมาณสัก 4 โมงเย็นแล้วก็ตรวจเสร็จประมาณสัก 4 โมงครึ่ง 5 โมงกลับบ้านไปกินข้าว นอนตอนประมาณสัก 2 ทุ่มครึ่งได้นะครับตื่นมาตอนเที่ยงคืนก็ไม่ค่อยหลับนะฮะแล้วก็ตื่นมาตอนแรกก็สองจิตสองใจเอ๊ะจะไปแข่งดีหรือเปล่านะเพราะว่าวันที่ผมอยู่ที่นนทบุรีเห็นฝุ่นเริ่มมาแล้วแต่ปรากฏแอปพลิเคชันบอกว่าโอเคฝุ่นแค่ AQI 70 เองแสดงว่าเราก็ไปได้ก็ตื่นแต่งตัวไปนะครับแฟนก็ไปส่งที่ BTS บางหว่านะฮะเข้าไปถึงใน BTS บางหว่าเข้าไปในรถไฟฟ้าโอ้เจอคนไข้ที่ไปตรวจด้วยกันเมื่อวันเสาร์ยังคุยกันอยู่เลยครับแล้วก็เจอกัน แล้วก็เข้าไปนั่งรถไฟฟ้าต่อเดียวถึงเลยฮะไปลงที่สยามแล้วก็เดินเข้าบล็อก B นะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะตอนแรกผมเข้าใจว่าโอ้โหมันต้องยุ่งเหยิงคนเยอะแยะมากมายแน่ๆเลยใช่ไหมปรากฏก็ไม่มีปัญหานะครับรถไฟฟ้าก็ไม่ได้แน่นนะฮะลงถึงสถานีก็เดินไปสบายๆแล้วก็ไปเข้าที่บล็อก B เตรียมปล่อยตัวนะครับภาพรวมๆก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผม plan ไว้ครับผม plan ไว้ว่าผมซ้อมไม่ถึงหรอกผมคงจะวิ่งแบบสบายๆแล้วก็ผมไปคุมนักกีฬาในแคมป์เอเวอรินแคมป์นะครับก็ประมาณสัก 10-20 คนนะฮะ ก็จะคุยกันไว้ว่าเนี่ยเราจะไปแข่งงานเนี้ยปลายปีด้วยกันนะครับก็ผมก็คงคิดว่าวิ่งฮาล์ฟมาราธอนแล้วกันผมลงมาราธอนไม่ไหวนะไม่ได้ซ้อมเยอะใช่ไหมฮะก็คิดว่าน่าจะจบก็คือวิ่ง easy ธรรมดาเรารู้ละค่า aerobic threshold เราอยู่ที่ pace ประมาณ 550 ใช่ไหมครับผมก็วางไว้ว่าถ้าเกิดว่าผมวิ่ง aerobic threshold ใช่ไหมครับแล้วเร็วอีกสัก 10% ก็คืออยู่ที่ประมาณ 525 ถึง 550 เนี่ยผมคิดว่าผมวิ่งต่อได้เพราะร่างกายมันไม่ได้เป็นกรดมากมายทำให้ล้าใช่ไหมครับแล้วก็ผมก็วางไว้ถ้าเกิดว่าเรายังวิ่งไปเรื่อยๆคุม aerobic threshold ไปได้เรื่อยๆใช่ไหมฮะแล้ว15 กิโลหรือ16 กิโลเนี่ยก็คือประมาณสัก4 กิโลถึง5 กิโลสุดท้ายเนี่ยผมจะลองวิ่ง threshold pace คือที่ 4.37 ดูเพราะคิดว่า ผมโซน threshold ได้ประมาณสัก30 นาทีน่าจะทำได้นะครับแล้วก็จะได้จบได้เวลาดีขึ้นแต่คงไม่ได้ 1.42 หรอกก็ได้สักประมาณสัก 1.48 อะไรก็ยังดีใช่ไหมครับก็วางแผนตามนั้นแล้วสรุปก็วิ่งไปตามนั้นเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่าวิ่งไปวิ่งมาเฮ้ยสบายนะฮะร่างกายผมดีอ่ะหัวใจไม่เหนื่อยเลยนะครับปอดการทำงานของหัวใจปอดไม่เหนื่อยเลยวิ่งไปได้เรื่อยๆบางช่วงกดไปถึง515 5 510โดยที่ไม่รู้ตัวเลยเพราะมันไม่เหนื่อยใช่ไหมครับก็คิดว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเอาแน่นะฮะกิโลที่16เนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยพลังแล้วนะฮะวิ่ง threshold pace กิโลที่16เนี่ยแล้วก็เข้าอีก5กิโลก็ประมาณสัก20-30 นาทีคิดว่าน่าจะยืน threshold pace ได้ใช่ไหมครับก็ไม่น่ามีปัญหาปรากฏว่าวิ่งไปวิ่งมา เวลาที่เราต้องการวิ่งช่วงกิโลที่15เนี่ยปรากฏว่ากิโลที่14เฮ้ยขามันเริ่มตึงๆนะมันเริ่มตึงๆหัวใจดีมากเลยนะไม่เหนื่อยนะครับ heart rate ก็ไม่ได้สูงเลยนะครับประมาณ140ถึง150นะฮะ แล้วก็พอกิโลที่16โหรู้แล้วว่าจริงๆนะเราน่าจะซ้อมได้ไม่ถึงกล้ามเนื้อมันยังไม่พัฒนาได้ดีเพียงพอนะฮะสุดท้ายก็ กิโล17ก็รู้ว่าเบาดีกว่าในใจ2จิต2ใจคิดว่าแบบ เบาไปเลยดีกว่าก็วิ่ง pace เนี่ยเคาะไปเรื่อย520 530จนจบดีกว่านะครับแล้วก็ถึงกิโลที่18ปรากฏว่ามีพี่ท่านหนึ่งเชียร์ครับหมอแอร์สู้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใครนะครับขอบคุณมากผมก็เลยแบบเฮ้ยเอาวะ3โลสุดท้ายเราวิ่งก็ได้ครับเราก็ใส่ตัว threshold pace นะครับวิ่งที่ประมาณ 4.35 4.40 นะครับวิ่งมาเรื่อยๆ3กิโลจนจบนะครับก็ครบเรียบร้อยดีก็สรุปว่าวิ่งจบที่เวลา1ชั่วโมง52นาทีนะครับคราวนี้ปัญหาคืออะไรปัญหาคือเฮ้ยทำไมอะฮะเราทั้งที่แบบ VO2 Max สูงขนาดนี้ใช่ไหมฮะ50แล้วเนี่ยมันควรจะวิ่งได้1 4 2 4 3นะครับจะบอกว่ามันไม่ได้ครับเพราะว่าเวลาเราความฟิตของเราเนี่ยมันเพิ่ม VO2 Max เนี่ยมันเพิ่มได้เร็วนะมันเพิ่มเร็วถ้าเราซ้อมได้ถูกวิธีมีการกระตุ้นหัวใจได้ถูกวิธีใช่ไหมครับพวกนี้มันเพิ่มเดือนหนึ่งก็เพิ่มได้ของผมจาก44เนี่ยขึ้นมา50เพิ่มไป10กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ปรากฏว่าตัวที่เพิ่มตามไม่ทันนะครับคือกล้ามเนื้อนะครับวันนี้ ตัวกล้ามเนื้อที่ตามไม่ทันเพราะอะไรครับเพราะว่าอย่างนี้ครับเวลาเราถ้าดู Data เข้าไปนะครับเราพบว่า เวลาซ้อมกีฬาออกกำลังกายเนี่ยเขาพบว่า stroke volume นะครับหรือว่าการบีบตัวหัวใจเนี่ยมันสามารถเพิ่มได้ภายใน 2-4 สัปดาห์นะครับหัวใจเราบีบตัวได้แรงขึ้นนะครับหรือพลาสมาหรือว่าระดับเลือดในร่างกายเนี่ยมันเยอะมากขึ้นภายใน 2-4 สัปดาห์เพราะฉะนั้น ความฟิตมันจะสูงขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เราสามารถออกกำลังกายได้หนักมากขึ้นแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ครับพวกกล้ามเนื้อต่างๆปัจจัยเล็กๆน้อยๆของกล้ามเนื้อเนี่ยมันพัฒนาได้ช้ากว่าครับ ถ้าเราไปเจาะดูตัวกล้ามเนื้อนะครับเราจะพบว่าตัวไมโตคอนเดรียที่กล้ามเนื้อเนี่ยเราต้องใช้เวลาซ้อมประมาณ 8-12 สัปดาห์กว่ามันจะเพิ่มได้มากขึ้นเรื่อยๆจนมีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะวิ่งระยะไกลนะครับส่วนตัวเรื่องของหลอดเลือดฝอยนะครับมันก็จะเพิ่มได้เยอะขึ้นเรื่อยๆคือตั้งแต่ 6-12 สัปดาห์เป็นต้นไปนะครับอันนี้ถือว่าได้เยอะแล้วครับผมซ้อมไปเดือนเดียวมันไม่พอนะครับส่วนเรื่องของความแข็งแรงเรื่องของตัว tendon stiffness ความแข็งแรงของเอ็นต่างๆนะครับหรือว่าการรองรับแรงกระแทกเนี่ยโอ้ต้องปรับตัวนานนะฮะประมาณ2เดือนถึงประมาณ4เดือนเลยครับถึงจะทำได้ดีเต็มที่นะครับนอกจากนี้เนี่ยร่างกายของผมนะครับไอตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อ fast twitch ครับเป็นกล้ามเนื้อ type 2 type 2 เรารู้ว่าเอาไว้ใช้บูแบบล้างผลาญนะฮะเช่นวิ่งเร็วๆ5กิโลหรือวิ่ง10กิโลหรือยกเวทหนักๆใช่ไหมครับแต่พวก type 2เนี่ยมันไม่ทนนะฮะแป๊บเดียวมันก็หมดแรงแล้วก็หมดพลังเราต้องบิวกล้ามเนื้อ type 1นะครับถ้าเกิดว่าเราไปแข่ง half marathon หรือมาราธอนนะครับกล้ามเนื้อ type 1เนี่ยต้องเยอะกว่านะครับสรุปแล้วเนี่ยไม่ได้เพราะว่ากล้ามเนื้อผมมันเป็น type 2ค่อนข้างเยอะอยู่เราเล่นแบบเล่นสั้นยังไม่ได้ออก endurance นานใช่ไหมแป๊บเดียวมันก็หมดแรงแล้วก็ล้าเกิดขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยความทนทานของกล้ามเนื้อมันก็น้อยครับไม่พอสรุปสุดท้ายก็คือนี่แหละเป็นที่มาของหัวใจเนี่ยมันโอเคแต่ว่ากล้ามเนื้อมันไม่โอเคตามนะครับพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการบิวถึงบอกว่า เราจะไปวิ่งฮาล์ฟมาราธอนหรือมาราธอนเนี่ยการซ้อมเดือนหนึ่งเนี่ยต่อให้คุณหัวใจคุณ boost แข็งแรงขนาดไหนเนี่ยกล้ามเนื้อคุณตามไม่ทันอันนี้เป็นธรรมชาติของร่างกายของมนุษย์ทุกคนนะครับคราวนี้เนี่ย สิ่งที่ได้จากการที่ตรวจ CPET ตอนแรกผมก็คิดผมจะตรวจดีหรือเปล่าว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปแข่งกีฬาแล้วบอกว่าตรวจแล้วกันจะได้ครบตามโปรโตคอลแล้วก็วิ่งไปนะครับพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับแต่ว่าไม่อยาก push ร่างกายเกินไปเดี๋ยวล้าพรุ่งนี้ใช่ไหมเราก็ได้ค่า aerobic threshold anaerobic threshold ผมจะบอกว่าค่านี้เป็นค่าที่สำคัญมากนะฮะในการที่ทั้งซ้อมแล้วก็ในการที่เราสามารถวาง pace ได้อย่างแม่นยำมากขึ้นในการแข่งกีฬานะครับอย่างสมมติว่าถ้าเราต้องการแข่ง 10K ใช่ไหมครับเรารู้ว่าเราต้องวิ่งที่ anaerobic threshold แล้วก็ลาก pace นี้ไปเรื่อยเลยครับก็สามารถจบได้ถ้าเราต้องการแข่งมาราธอนหรือ half marathon ใช่ไหมครับเราก็ต้องวางแล้วว่าเราไม่ควรจะวิ่งแถว anaerobic threshold นะครับเราควรจะวิ่งแถวแถวบริเวณ 75 85 90% ของ anaerobic threshold แล้วแต่เราวางประมาณไหนอยู่ที่ความ safe ของเราว่าเราจะบู๊หรือว่าลุยหรือว่าล้างผลาญขนาดไหนนะครับเป็นต้นนะครับดังนั้นนะครับเขาถึงบอกว่าถ้าใครจะไปแข่ง half marathon หรือมาราธอนเนี่ยครับมันต้องสร้างแบบกรุงโรมคือต้องใช้เวลาหลายๆเดือนไม่ใช่แบบเดือนหนึ่งจะไปพร้อมแข่งได้เลยนะครับคงแข่งอาจจะแข่งได้นะแต่ว่าแข่งอาจจะไม่จบหรืออาจจะไม่สนุกนะครับหรืออาจจะแข่งแล้วปวดกล้ามเนื้อต้องสลับเดินเป็นต้นนะครับดังนั้นตัวหัวใจของตัวการวิ่ง long distance ระยะ half หรือมาราธอนขึ้นไปเนี่ยมันอยู่ที่ต้องใช้เวลา 3 เดือนนะครับ3 เดือนขึ้นไปเนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับการซ้อมที่ต่ำกว่า 3 เดือนเนี่ยเรายังไม่สามารถรีดประสิทธิภาพเรื่องของกล้ามเนื้อได้ดีพอแล้วก็มีโอกาสปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตะคริวถามหาได้ระหว่างวิ่งครับก็สรุปแล้วก็จบไปเรียบร้อย1ชั่วโมง53นาทีเป็นการวิ่งที่ผมว่าสนุกนะก็คุ้มค่ามากเลยในการไปแล้วก็ในการตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปวิ่งนะครับแล้วก็ enjoy เจอนักวิ่งหลายคนมากมายนะครับก็หลังจากจบวิ่งเสร็จเนี่ย inbox เข้ามาหาผมเนี่ยหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าท่านที่ตรวจ VO2 Max หรือว่าเป็นนักกีฬาในแคมป์นะครับได้ PB กันเยอะมากแล้วก็ happy มากในการออกกำลังกายครับผมฝากไว้นิดนึงปีหน้าผมจะเปิดตัวเอเวอรินแคมป์อีกรอบนะครับกับทางเอเวอรินจะเป็นแคมป์ที่เขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันทั้งปียาวนะครับเป็นแคมป์ longevity performance นะก็คือหมายความว่าออกกำลังกายเพื่อประสิทธิภาพทางกีฬาด้วยแล้วก็เพื่อเรื่องของสุขภาพด้วยอยู่ที่ใครต้องการอะไรมากกว่ากันแล้วก็จะจัดโปรแกรมตามนั้นนะครับดูมี5 pillar หลักก็คือออกกำลังกายแบบ aerobic zone 2อันที่ 2 คือออกแบบ HIIT นะครับอันที่ 3 คือเรื่องของตัว nutrition อันที่ 4 เรื่องของตัว sleep recovery และอันที่ 5 คือเรื่องของ strengthening กับ mobility พูดง่ายๆคือได้ทั้งเรื่องของการออกกำลังกายได้มีประสิทธิภาพด้วยแล้วก็บางคนอาจจะไม่ต้องการไปแข่งกีฬาใช่ไหมครับก็ได้เรื่องของ longevity หรือว่าความยั่งยืนของอายุนะครับการออกกำลังกายแบบ longevity ไม่ใช่การออกกำลังกายแบบเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบน่าเบื่อนะครับแต่ออกกำลังกายแบบสนุกแล้วก็ค่อยๆเพิ่มโหลดตามความสามารถของเราครับวันนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ